สวัสดีครับพี่น้องช่องพี่ๆเกษตรฟาร์มขอสวัสดีครับ เป็นจังไดน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย พากันปลูกมันแล้วหมดไปเนาะครับ ฝนกะติตกมาแน่หลายพื้นที่แล้วนี่เนาะครับผมว่าบางท่านก็สิปลูกเสร็จผ่านไปเรียบร้อยไปแล้ว บางท่านก็ ยัง สิบ่ทันแล้วเนาะครับสำหรับผู้ใดที่เพิ่นปลูกหลายๆก็คงสิบ่ทันแล้วก็มีเนาะครับ เป็นจังไดแน่นอนราคามันราคา พันธุ์มันปีนี้ พอซื้อปลูกบ่ครับพี่น้อง สำหรับผมว่านี่ ผู้ใดซื้อมันราคามันถือลำมันปลูกปีนี้นี่สิหนักแน่จักหน่อยอยู่เนาะครับผมว่า ตกลำละ 3-4 บาท แต่ว่า มามื้อนี้ ผมสิมาเว้าเรื่องปลูกมันเนาะครับ สำหรับชาวมันสำปะหลังเฮาเนาะครับสำหรับแปลงที่เห็นอยู่นี่ก็ เพิ่งปลูกเสร็จไปเนาะครับเพิ่งปลูกเสร็จไปก็คือว่า บ่แม่นของผมหรอกครับเพราะผมมารับจ้างปลูกเพิ่นเนาะครับ เอารถ นะครับเอารถมาปลูก ก็คือใส่ถาดปลูกเนาะครับ ถาดติดหางรถปลูกไปทีละ3ร่องนี่แหละครับนี่ครับ1 2 3นะครับไปทีละ3ร่องนะครับ แล้วบาดนี้ ผมสิมาเว้าว่า ถามว่าเลี้ยงปลูกนี่พี่น้องปลูกกันแบบใดครับปลูกแบบที่หรือแบบห้างเนาะครับ ปลูกแบบที่หรือแบบห้างมันดีเนาะครับ สำหรับที่แปลงที่เห็นอยู่นี่ก็ รู้สึกว่าเจ้าของให้เพิ่นที่ บอกให้ปลูกแบบ ที่เลยเนาะครับนี่ครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง แต่ละต้นนี่ประมาณ40เซนครับความห่างของต้นเนาะครับ ก็ประมาณ40เซนนะครับ แต่ว่าความห่างของร่องก็120นะครับ120เซนติเมตรนะครับ ปกติแล้ว ถ้าเป็นของผมเองผมสิบ่ปลูกที่ปานนี้เนาะครับระยะต้นเนาะครับ ผมสิเอาระยะแค่ ความห่างของร่องนี่ผมสิเอา120เนาะครับแต่ว่า ระยะต้นนี่ผมสิเอา80เนาะครับระหว่างต้นนี่80ถึงเมตรเนาะครับ แต่ว่าระยะร่องห่างกันร่องนี่120เนาะครับผมสิเอาประมาณนั้นเนาะครับ เพราะว่าผมเคยปลูกแบบนั้นเนาะครับ แล้ววันนี้ บางท่านก็ มักที่เนาะครับมักที่ว่าเอาที่ได้หลายต้นได้หลายหัวเนาะครับบางคนก็มักบ่คือกันเนาะครับ ก็แล้วแต่สูตรของไผของมันเนาะครับ แต่อันนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นว่ามันได้หลายต้นมันก็ได้หลายหัวเนาะครับ ก็แม่นคือเพิ่นว่าก็บอกบ่ถูกเนาะครับ แต่ว่า เฮ็ดจั่งใดแล้วก็ พี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะครับ แต่ว่าตามที่ผมลองเบิ่งเนาะครับ เป็น ความชอบส่วนตัวของผมก็คือว่า ผมนี่สิปลูก นี่แหละครับ คือเว้าล่ะครับ เมตร 20เนาะครับ ระหว่างร่อง ระหว่างต้นก็ 80เนาะครับ ผมก็ได้ไร่ละ 4 ตัน 5 ตันขึ้นอยู่เด้ครับ แต่ว่าหมู่เพิ่นปลูกถี่ๆเพิ่นก็ได้ไร่ละ 3-4 ตันคือกันล่ะครับบ่หนีกันไกลเนาะครับ แต่ว่า มันสิเปลืองท่อนพันธุ์เนาะครับ สำหรับปลูกถี่ๆยิ่ง ฤดูกาลแบบนี้นี่ซื้อลำมันแพงนี่ หนักแน่นอนครับ ผมก็เลยว่า ปลูกถี่ก็ได้ส่ำกันปลูกห่างก็ได้ส่ำกัน ผมก็เลยเลือกเอาปลูกห่างเนาะครับ มันสิ ประหยัดต้นพันธุ์กว่ากันประหยัด แต่ว่าเพิ่นบอกว่าปลูกถี่มันบัดคุ้มหญ้าได้ดีกว่ากันอาจสิแม่นเนาะครับ เอาเป็นว่าความชอบของไผของมันเลยเนาะครับ พี่น้องมันสำปะหลังเฮาปลูกแบบใดก็ลองคุยลองแชร์ประสบการณ์ให้กันเบิ่งเนาะครับ ลองมาคุยกันเบิ่งแชร์มาเบิ่งเนาะครับ ว่า ระหว่างปลูกถี่กับปลูกห่างแบบใดสิให้ผลผลิตดีกว่ากันเนาะครับ นี่เพิ่งก็ปลูกเสร็จไปเนาะครับ เนื้อที่ประมาณ15 ไร่เนาะครับ15 ไร่ปลูก เสร็จไปบ่าย 3เนาะครับ เสร็จไปบ่าย 3ปลูกแต่เช้ามาเนาะครับ ไปเทื่อละ3ร่องครับ ก็ รู้สึกสิช้าอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ประหยัดเนาะครับใส่ถาดปลูกนะครับ ครับ พื้นที่ก็ประมาณนี้แหละครับ ดินก็เป็นดิน ทรายเนาะครับ ดินแดงเนาะครับ เป็นดินแดงๆเนาะครับ ประหยัดเนื้อที่ ประหยัดเวลากันเนาะครับสำหรับใส่รถไถเนาะครับ ประหยัดค่าแรงเนาะครับ จ้างคนมาเสียบ3 คนเนาะครับ สำหรับ ค่าปลูกต่อไร่นั่นก็ เริ่มต้นที่350เนาะครับ หรือแล้วแต่ที่ตกลงกันได้เนาะครับ บางท่านก็บางพื้นที่ก็400ก็มีเนาะครับ บางพื้นที่ก็300ซื่อๆก็มีเนาะครับ ถ้าคนเสียบเอาถ้าเจ้าของไร่เสียบเอาก็เป็นอีกราคาหนึ่งเนาะครับ ทุกมื้อนี้ก็ หาคนที่ย่างเสียบกะ ส่วนหน่อยอยู่ครับ แต่ก่อนนี่เขาสิใส่ คนยายเรายายลำยายท่อนพันธุ์เราก็ย่างเสียบเนาะครับซุมื้อนี้ก็เทคโนโลยีก็เข้ามาซอยเนาะครับ บางท่านที่เพิ่นเป็นเจ้าใหญ่ๆ40-50ไร่เพิ่นมีทุนหลายเพิ่นก็ ใส่รถปลูกเอาเนาะครับใส่รถปลูก เครื่องปลูกมันเครื่องหนึ่งก็ 70,000 80,000เนาะครับ ก็ ค่อนข้างแพงอยู่ครับ แต่ว่า มองถึงความคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดแรงงานเนาะครับก็ถือว่าคุ้มเนาะครับใช้2-3 ปีก็คุ้มแล้วเนาะครับ บางเจ้าก็ทุนหน่อยเพิ่นก็ ใส่วิธีเอา ถาดปลูกเอาเนาะครับถาดปลูกตีนหางรถไถก็ได้ดีก็ได้เร็วคือกันครับ ก็ประหยัดไปอีกเนาะครับ เพราะว่าใส่แรงงานคนบ่หลายเฮ็ดภายในครอบครัวก็ได้เนาะครับอย่างแปลงนี้ผมก็มาปลูกให้เพิ่น กับ เพิ่นก็จ้างแต่รถไถผมนี่แหละครับแล้วคนเสียบเพิ่นก็เสียบเอาเนาะครับภายในเรือนเพิ่น3คนเนาะครับ15ไร่เด้ครับ บ่พอมือเนาะครับ ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนไปได้หลายอยู่เนาะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เว้าเรื่องการปลูกมันเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับฟังจนจบเนาะครับรับชมรับฟังจนจบเนาะครับแล้วก็ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องเด้อ กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้นะครับ พอได้มีคลิปดีๆต่อไปเนาะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ